โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว tgpl และก็ชาว COMPGamer ฮะวันนี้เราจะมาดูเกมใหม่ล่าสุดของ PayPal ครับ นั่นคือ DC Universe นั่นเองฮะ หลังจากที่ได้เปิดให้closed beta กันไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 26 ครับ ซึ่งจะเปิดให้เล่นเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นครับ ใครที่ยังไม่เล่นก็รีบไปเล่นกันซะนะฮะ อ่ะ เรามาดูการสร้างตัวกันดีกว่าครับว่ามันมีแบบไหนอะไรไงบ้าง ซึ่งรายละเอียดเนี่ยปลีกย่อยมันเยอะมากครับ เราจะเริ่มมาดูในแต่ละส่วนกันครับนะครับ ซึ่งการสร้างตัวเนี่ยถือว่าเป็นการกำหนด
Select Exobyte download type.
พลังหรือสายการเล่นของตัวละครเราเลยนะครับ
Create a custom configuration or imprint
อ่ะเริ่มแรกฮะก็จะมี ละครชายหญิงครับ
using data from an Earth hero or villain.
ต่อไปครับ ก็จะเป็นทางด้านของสภาพร่างกายนะ อันนี้ไม่มีผลกับเกมนะครับนะ ก็เป็นแค่รูปร่างนะรูปลักษณ์ว่าจะเอาแบบไหนยังไงครับ เราสามารถเลือกได้ฮะนี่ครับนะครับ แล้วก็
Select Exobyte download type.
ในส่วนต่อ ไปฮะจะสามารถเลือก
Create a custom configuration or imprint
ต้นฉบับจากฮีโร่ได้นะ หรือว่าจะ ปรับ
using data from an Earth hero or villain.
แต่งเองก็ได้ ครับการจะใช้ต้นฉบับจากฮีโร่นี่คือเป็นฮีโร่ที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับนะ เช่นพวกแบทแมนซู
Select a hero or villain morality.
เปอร์แมนนะครับแคทวูแมนอะไรอย่างเงี้ยครับนะเราก็จะเป็นเหมือนฮีโร่ตัวนั้นไปเลยครับนะครับเนี่ยครับก็จะมีร่างกายแล้วก็ skill แล้วก็อะไรต่างๆอ่ะพวกพลังอะไรเงี้ยครับนะก็จะเป็นเหมือนฮีโร่ตัวนั้นเลยครับนะมีมากหลายตัวฮะเนี่ยครับนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบนะอยากจะสร้างฮีโร่เป็นตัวเองก็ปรับแต่งตรงนี้ฮะแล้วก็จะมี ฝ่ายให้เลือกนะ
Select a hero or villain morality.
ซึ่งฝ่ายนี้มีผลกับเกมนะครับ อันแรกเนี่ยเป็นฮีโร่นะฮะ ส่วนที่2ครับเป็น villain นะครับ ก็คือพวกคนดีกับคนไม่ดีนั่นเองฮะนะครับ ก็เลือกเอาจะเป็นฝ่ายไหนนะ สมมติถ้าเลือกเป็นฮีโร่นะครับนะ
Select a personality to determine social behavior.
ตรงนี้นะครับในส่วนนี้เนี่ยจะเป็น พลังครับ อันนี้เนี่ยบุคลิกนะครับ ไม่มีผลกับการต่อสู้นะฮะ เหมือนกันนะว่าจะเป็นทางด้านของ powerful นะใส่บ้าพลังนะครับ แต่ซีเรียสนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของบุคลิกอารมณ์นะฮะ สามารถจะเลือกแบบไหนก็ได้ครับ อันนี้ไม่มีผลกับเกมนะครับนะฮะนะฮะครับ ต่อมาครับ อันนี้เลือกที่ปรึกษา
Select a mentor as a guideline for data application.
ครับอันนี้ มีผลนะครับ มีผลกับเกมนะ ก็ถ้าเกิดว่าเล่นฝั่งฮีโร่เนี่ยจะเลือกได้ 3 ตัวคือแบทแมนนะครับซูเปอร์แมนแล้วก็วันเดอร์วูแมนครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นฝ่าย villain เนี่ยนะครับ มันก็จะมี 3 ตัวเช่นกันนั่นคือโจ๊กเกอร์ครับแล้วก็เล็กลูเทอร์ครับ
Select a mentor as a guidelines for data application.
แล้วก็ทางด้านของ ตัวนี้ฮะนะครับ3ตัวฮะนะครับออกไปอันนี้นี่
Select power group from available Exobyte data to determine combat role.
มีผล กับเกม เลยแหละนะครับ นั่นก็คือ ทางด้านของ skill หรือว่าพลังพิเศษติดตัวนะครับ ซึ่งมันจะมีประมาณ 4-5-6 อย่างครับ เรามาดูกันแต่ละอันว่าเป็นยังไงครับ อันแรกครับนะอันนี้เป็นไฟนะฮะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ gadget นะครับ อันนี้ก็ควบคุมพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งครับนะครับ นี่ฮะแล้วอันนี้เป็นสายเหมือนพลัง control อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็สายป่านะ สายธรรมชาติครับนะ แล้วก็พวกสาย healer ฮะแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าต้องเป็น ID ประเภท DLC นะครับที่เป็น ID แบบพิเศษนะเป็น Legendary นะครับจะมีพวก เป็นสายฟ้าหรือว่าจะเป็นทางด้านของธาตุดินอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็เลือกเอาสักอันหนึ่งว่าจะเอาอันไหนนะฮะ นะครับแล้วแต่เลยเลือกได้ครับ เนี่ย ผมก็เลือกน้ำแข็ง
Select movement mode.
ส่วนอันที่ 3 ตรงนี้ครับนี่คือการเคลื่อนไหวนะฮะอันนี้มีผลกับเกมนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นพวกที่บินได้ครับนะก็คือ สามารถจะบินไปไหนมาไหนได้นะครับอิสระนะครับอันที่2เนี่ยจะเป็นสายปีนป่ายครับอันนี้จะวิ่งค่อนข้างจะดูเท้าวิ่งฮะ นี่ครับค่อนข้างจะวิ่งเร็วแล้วก็จับเวลาขึ้นตึกเนี่ยจะปีนป่ายตึกขึ้นตึกนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ย สาย super speed ครับอันนี้สายวิ่งเร็วครับ แล้วก็เวลาไต่ขึ้นตึกเนี่ยจะเป็นสายวิ่งไต่ตึกนะครับนะจะนะฮะก็เลือกกันได้จะเอาไหนครับเอาอะไรเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ออกมาฮะอัน นี้เป็นอาวุธครับ
Select weapon specialty from available data.
ฮีโร่เนี่ยสามารถเลือกอาวุธได้หลายอันนะ ก็มีตั้งแต่โบฮะ สายหมัดครับอันนี้สายต่อยมือเปล่านะครับสาย ปืนคู่ครับนะฮะแล้วก็ทางด้านของสายดาบคู่ครับนะครับ หรือจะเป็นสายปล่อยแสงนะเนี่ยปล่อยแสงออกจากมือฮะ แล้วก็สาย martial art ครับสายสนับมือนั่นเองฮะแล้วก็สาย one hand อาวุธมือเดียวครับนะครับ แล้วก็เป็นสายไรเฟิลครับ นะแล้วเป็นสาย staff ฮะนี่เป็นพวกกระบองอะไรเงี้ย แล้วก็พวกถืออาวุธหนักครับ two hand นั่นเองฮะ ครับ
Displaying Exabyte download summary.
หลังจากที่เราเลือกฮีโร่ทุกอย่างมาหมด แล้วนะครับ
Appearance options now available.
ก็จะสามารถเข้าเริ่ม เล่นเลยก็ได้หรือว่า
Modify any category as desired.
จะ ปรับ costume นะครับนั่นก็คือ
Accept download when ready.
ปรับพวกชุดอะไรอย่างนี้ได้นะปรับร่างกายได้ครับปรับ skin ของฮีโร่เราได้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนฮะเนี่ยเป็นหมาเป็นแมวนะเป็นเสือครับมีหมดนะฮะเป็น wolf หมาป่าเป็นร่างกายเป็นคริสตัลนะครับเป็น undead นะฮะ นี่ครับในส่วนตรงนี้นี่มีเยอะนะครับสามารถจะปรับได้ครับเป็น barbarian ครับ human skill นะลาวาลาวานี่แหละวะโอ้โหเท่วะ ล็อกเป็นร่างกายเป็นหินนะเป็นตัวใจแอนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะเป็นมัมมี่ฮะ เป็นกิ้งก่า เป็น ไซบอร์ก นี่เป็น demonic robot angry ฮะร่างกายธรรมดา นะฮะ แก่แล้วแต่ ผมเอามาอันหนึ่งนะฮะเอาอันนี้เดี๋ยวเท่ดีตะกี้ ตัวใจแอนฮะ นี่ ร่างกายก็เป็นลักษณะโซแอนครับแล้วก็เลือกทรงผมฮะ นี่ฮะก็ เลือกได้นะ ว่าจะเป็นแบบไหนฮะ ต่อมาครับส่วนต่อไปคืออุปกรณ์นะฮะพวกชุด ที่เราใส่อยู่เนี่ยนะครับสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ นะฮะนี่ใส่หน้ากากไปได้นะหัวส่วนหัวนะ นี่ครับ มันเลือกได้ครับ ต่อไปก็เป็นพวกสัญลักษณ์เป็นเสื้ออะไรเงี้ยเปลี่ยนได้นะครับ ถึงบอกว่าเวลาสร้างตัวเนี่ยมันค่อนจะนานนะเอาคนนี้นั่งสร้างตัวตั้งนานนะครับ นะฮะในส่วนตรงนี้ นี่ครับ นี่ฮะ ก็มีหลายส่วนนะ นี่ฮะ กางเกงอะไรเงี้ยครับเสื้อ นะฮะ นี่ครับ โอเคฮะก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ยังมีสีนะ เรายังสามารถปรับสีได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นสี ไหนยังไงฮะนะฮะในการเลือกสี ชุดสีเนี่ยครับแล้วก็ปรับนะครับ เป็นเหมือนเป็นเมนสีนะว่าจะเป็นตรงไหนยังไงฮะ นะครับให้กับอุปกรณ์ของเรานะครับเปลี่ยนสีได้ครับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปรับตรงถาดสีเนี่ยนี่คือสีเมนหลักเลยนะครับว่าตัวละครเราเนี่ยจะใช้สีเมนเป็นอะไรนะซึ่งจะมีหมด3สีครับ นี่ครับ อันนี้มีผลกับเกมเลยนะเพราะว่าถ้าเราได้ชุด ไอเทมต่างๆในเกมมานะครับแล้วเวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีตามที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยชุดทุกอันมันเปลี่ยนสีได้ครับนะครับ นี่ฮะ ถ้าได้พอใจแล้วก็ กดจำรับครับนะฮะ กดต่อไป
Download successful.
นี่ฮะแล้วก็ใส่ชื่อครับแล้วก็จะไปลุยครับ นี่ฮะ
Error.
จำชื่อไม่ได้ นี่ฮะ ก็หลังจากสร้างตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่โหมด Tutorial นะซึ่งโหมดนี้เนี่ยทุกคนต้องมาเล่นนะเมื่อเราจะเล่นมาแล้วสร้างตัวใหม่ก็จะต้องมาเล่นโหมดนี้อยู่ดีครับคือเป็นเหมือนฝึกฝนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอข้ามมาเลยแล้วกัน นะเพราะว่า
The hack worked. I'm in and you're awake and free.
มันค่อนข้างจะนานนะ แล้วก็
Whew.
อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันเองมากกว่านะครับ
Okay, I'm Oracle, and we are gonna get you off this ship.
นะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอ ข้ามไปตรงโหมดอื่นเลยแล้วกันครับ
Look for a doorway out.
ขอข้ามไปอยู่ในเมืองแล้วกันนะครับ
They broke my hack. The ship knows you're free. Watch out!
นี่เดี๋ยวเราดูฮีโร่ตัวนี้กัน ฮีโร่ที่บินได้ นี่ครับอันนี้เป็นเมืองกอตแฮมนะครับหลังจากที่เราผ่านมาแล้วนะครับเราจะเข้ามาสู่ในเมืองซึ่งกดแผนที่ดูนะครับ จุดเริ่มต้นจุดแรกของเราเนี่ยจะเป็นทางด้านของ สถานีตำรวจเมโทรโพลิสนะครับเอ้ยกอตแฮมฮะนี่ฮะ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี่ครับ นะครับแล้วก็การเล่นนี่ครับก็คือการทำภารกิจนั่นเองฮะก็คือจะมีเกมนี้เป็นเกมบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เป็นเกม Open World นะทำอะไรก็ได้ครับเป็นอิสระนะครับถ้าเกิดเจอ quest ก็ทำนะซึ่ง quest อยู่ไหนดูแผนที่ครับมันจะมีจุดบอกนะถ้าเป็น quest มันจะมีแบบ
Welcome to a typical night in Gotham.
เหมือนจะเป็น สัญลักษณ์สีเหลืองๆให้เราดูว่านี่คือมันจะมี quest อยู่นะ
Scarecrow's gang has overrun the East End,
อะไรประมาณ นี้ครับนี่เขาฮีโร่ที่มัน บินได้มันก็
pumping fear gas into the atmosphere.
อิสระเงี้ยครับบินไปไหน ก็ได้ฮะ
They're using an abandoned construction site to distribute fear gas foggers to the rest of Gotham.
เดี๋ยวจะ บินไปท้องฟ้าให้ดูกัน แต่ว่าการบินได้นี่ไม่ใช่ว่าจะ
Shut them down before they panic the entire city.
บินแบบไปไหนก็ได้แต่คือ มัน ก็มีแบบเพดานนะว่าสูงได้แค่นี้นะครับสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะ นะครับ นะฮะ น่าจะประมาณนี้มั้ง เนี่ยน่าสูงได้ปะ ลองดูครับ น่าจะได้อีกเดี๋ยวเราบินไป ไอ้เจ้าเรือนั้นดีกว่า ฮีโร่สายบินครับมันอิสระ มันได้เปรียบอย่างเงี้ยครับบินไปไหนก็ได้ครับ จะถือว่าขี้โกงก็ไหมก็ขี้โกงนะ ถึงแล้ว มหานครกอตแฮม นี่ฮะบินมาถึงด้วยว่ะ <laughs> เฮ้ย ได้ไหมได้ไหม บอกว่าบินไปไม่ได้ละ เหมือนจะบินไปไม่ได้แล้วนะ น่าจะไม่ได้น่าสูงสุดแล้วน่าจะบินไปขึ้นบนไอเรือนี้ไม่ได้ฮะ เนี่ยครับ คือมันก็มีเพดานของมันอยู่นะว่ามันได้แค่นี้พอบินมาถึงจอเริ่มขาวๆนี่ก็แสดงว่ามัน สูงสุดๆแล้วนะครับไปทำ quest ดีกว่า ครับนี่ฮะดูแผนที่ด้านบนนะมุมบนขวานะครับจะมีทางด้านของสีเหลืองๆให้ดูนั่นแหละนะคือ จะมี quest อยู่ให้เราไปตรงนั้นนะครับประมาณนั้นแหละครับผม อย่างที่บอกเป็น Open World นะเราก็จะไป สักที่หนึ่งนะชัวร์ ลงนี้เร็วกว่า นะฮะ อ๋อในแผนที่นะครับที่เป็นจุดแดงๆเนี่ยนั่นคือเป็นศัตรูนะ สี ถ้าเป็นชื่อสีฟ้านี่คือเป็นคนเล่นนะครับเป็นผู้เล่นนะเป็น player นะฮะ นะครับที่ไม่ถ้าที่มีชื่อ NPC นะฮะนี่ ครับเรียบร้อย นี่ครับ ที่เห็นเป็นเนี่ย นี่ก็เป็นผู้เล่นนะ player The Dark Knight นะฮะ The Dead Dark Knight ป่ะ Dark Knight ครับนี่ครับ ก็จะมี quest แบบเรื่อยๆนะเกมนี้มัน Open World นะที่บอกนะอ๋อแล้วก็ที่บอกว่าเวลาใส่ชุดนี้ฮะมันก็จะเปลี่ยนด้วย ตรงนี้ครับ นี่ฮะ เวลาได้ชุดได้อะไรมาพอใส่ปั๊บร่างกายเราก็จะเปลี่ยนตามนะครับ นี่ฮะ นะครับ นี่ฮะ ชุดเปลี่ยนละเห็นปะครับ นี่ฮะไซตามะนะครับ
Don't hurt me!
อ๋อไฟกิน นี่ครับ ประมาณนี้ครับนะ สัตว์พิโรที่บินได้ครับ นะฮะเอาละครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ยถ้าก็เจอตรงนี้ฮะจุดสีเหลืองนี้คือมันจะมี quest อยู่ครับ แล้วก็รับ quest นะครับ ก็จะมีภารกิจให้
Oh man, good thing you're here.
เราทำ
Look, I sent my team in, but Scarecrow's goons are still pumping gas into the air and taking out any hazmat they see.
เนี่ย อย่างเช่นอันนี้ นะคือ ให้เราปกป้องนะ ครับมนุษย์ ในนี้นะครับซึ่งเป็นพวก
Can you help us out?
NPC ฮะก็ปกป้องมันจากพวกวายร้ายครับ เดี๋ยวหาตัวก่อน
Help! Help!
เจอละอ๋ออย่าเพิ่งยื้อขอทำ quest หน่อยนี่ฮะบางทีแบบมัน ถ้ามันมีฮีโร่เยอะนะมันก็แย่งกันทำ quest นะครับนะฮะ นี่ครับผ่านแล้วได้หนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับพอ level up นะครับก็จะสามารถ up skill ได้นะ เนี่ยกด K ครับ ซึ่ง skill มันจะแบ่งเป็น2สายครับก็คือ power skill แล้วก็ skill นั่นเองครับนะอันแรกคือสาย power สายพวกสายไฟที่เราเลือกมาแต่แรกครับนะฮะเนี่ย นะ ส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็น skill เกี่ยวกับอาวุธนะครับ อาวุธนะฮะนั่นคือพวก อาวุธที่เราใช้อย่างเช่นตอนแรกผมเลือกมาเป็นสายหมัดนี่ครับมันสามารถจะอัปเกรดได้ฮะ หรือ จะแยกไปเป็นสายธนูอัพสายธนูอัพอะไรก็ได้ไปปลดล็อกทีหลังนะครับได้นะฮะ แล้วก็อัพพวกท่าบินของเรานั่นเองครับเนี่ยครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับ ฮีโร่นะฮะเดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งครับที่ผมสร้างไว้นะฮะ
Please, you've got to help! Please, you've got to help.
เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะฮะ
Oh!
อันนี้เนี่ยเป็นสายวิ่งครับ สายคนที่เนี่ยมันจะวิ่งเร็วครับตัวนี้บินไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันจะสามารถไต่ตึกได้ครับนั่นก็คือแบบนี้ครับ วิ่งไต่กำแพงได้ครับแล้วก็เป็นฮีโร่ที่กระโดดได้ไกลฮะ วิ่งเร็วโดดไกลครับนะฮะ ครับ บางทีนี่ฮะเราเดินไปเจอจุดอย่างเงี้ยครับ สามารถจะกดได้เลยนะครับจะมีของอยู่นะฮะ นี่ครับเห็นอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยครับอย่าพลาดนะ เนี่ย เจอเนี่ย
Yeah, Bane's guys are infesting the waterfront like they own the place.
ตอนนี้นี่ผม เล่นทางด้านของ gadget ครับ นี่
We need some more guys down here to deal with this.
โอ เค gadget เป็นคู่นะเดี๋ยวเราไปดู quest กันดีกว่าครับ นะพอ พื้นที่ทำ quest เนี่ยมันจะมีพื้นที่บอกอยู่นะคือใน area นี้เท่านั้นนะครับถึงจะมี quest ให้ทำถ้า ออกไปนอกจาก
Bane is back in Gotham.
area นี้เนี่ยมันก็ ไม่มี quest นะอย่างนี้
He uses Venom to fuel his immense strength and brutality.
ครับ quest ให้ทางด้านของโจ๊กไอเนี่ย
And now his gang is selling the stuff all over the East End. Venom's a short-lasting steroid,
มันให้ทำอะไรมันจะมีทางด้านของ quest รายละเอียด
not your typical street drug.
บอกด้านล่างขวาครับ
Take some samples for analysis and get that venom off the streets.
นะครับ
Protect the stairs! This got nothing to do. You're not gonna get for this stuff.
นี่ฮะ ตอนนี้ผมเล่นสายปืนคู่แล้วก็ พลังพิเศษเป็น gadget ครับ
Stuff's worth more than you.
นั่นคือฮีโร่ที่ไม่มีพลังอะไรเลยครับใช้พวกอุปกรณ์ไฮเทคครับนะฮะ เหมือนแบทแมนครับตัวนี้นะ ไม่ไหวในตัวลุมเนี่ยจะตายเอาฮีโร่ ฮีโร่ก็ตายได้นะครับ หนีก่อนหนีก่อน
Hurry up! The cops are coming!
บางครั้งก็ตายได้นะ หนีเราก็อยู่แล้วโอ้ยตายของจะตายฮะ ไม่ทันนะตายจนได้ โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับนะเกมนี้โดยรวมแล้วเป็นเกม Open World นะจะทำอะไรก็ได้นะ สนุกสนกันไปครับนะมีภารกิจให้ทำจะสามารถกู้โลกหรือจะเล่นเป็นวายร้ายก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะก็ใครยังไม่เล่นนะไปลองเล่นได้แล้วนะครับที่เว็บไซต์ dcuo.n.th ครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมีขนาดประมาณ18 กิกเนี่ยครับก็น่าจะหนักนะถ้าเกิดใครคิดว่ามันหนักโหลดไม่ได้นะแนะนำว่าให้ไปซื้อ Starter Kit ครับนะฮะซึ่งมีขายตาม พวกร้านดังๆนะครับหรือว่า ทางด้านของร้านที่ร่วม กับทางด้านของเพจพาร์นะครับซึ่งสามารถจะดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ DCUO นั่นเองครับก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองเล่นกันครับกับ DC Universe ครับ <laughs> ฮีโร่นะจ๊ะ